เบิ่ง โอ้ตาดีแฮงข่อยบ่เห็นเห็ดเลยเด้ ย่างไกลไปสามสี่ดอกแล้วนี่
เฮ็ดนี่ดอกห้าบาท
<laughs> ดอกฟ้าเหือนก็บ่เห็นดอกเดียวนี่ ตาเสือตาฟางเบิดแล้วดอกเห็ด โอ้ดอกฟ้าเหือน <laughs> ผมบ่เห็นดอกโอ้ยเอาเก็บเอาเก็บเอาให้มันเต็มกระตาโลดเจ้านั่นอุ้ย อุ้ยปาดพี่น้องอุ้ยแบบงามเลยจ้ะ ปาดข่อยคือหมานแท้ ดอกยังงามเลยอุ้ยเก็บก่อนก่อน ข่อยมาตัดขาพี่น้องโอ้ยสะอ่อนบ่ โศกหมานโศกหมานจ้าดอกแรกแหกหมานสองดอกเลย สุดยอด เพิ่งแดงเด้อพี่น้องเด้อ ดอกนี้ก็ยังกินได้อยู่ดอกแข็งดีอยู่พี่ดอกนี้ งามๆเลย สองดอกบานี่เสียบซ้ำ เฮ็ดขี้หมิ่นเฮ็ดเพิงขี้หมิ่น พ่ออีแม่ข่อย เฮ็ด ด่างแหพี่น้อง ดอกใหญ่ๆบลมทมเลย พุ่นนะ พุ่นพุ่นพุ่นทางพุ่นก็มี พี่ พอละเด้อพอละเด้อ เห็นบ่นี่ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนจ้ามาพอกันอีกมื้อนึงเนาะจ้ะมื้อนี้มาพอกันในวันที่สี่ตุลาหกหกว่าสิพาไปจอบเบิงสองปลาเลยพี่น้องมื้อนี้ไปจอบเบิงเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดเพิงเหลืองอยู่ป่าบ้านเปื่อยเนาะจ้ะแล้วก็ว่าสิมาเบิงเห็ดด่างแหอยู่วัดหนองแก้วอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษเบิงจักสิมานซ้ำใดไปลุ้นไปติดตามนำกันเลยจ้า อุ้ย อุ้ยปาดพี่น้องอุ้ยแบบงามเลยจ้ะ ปาดข่อยคือหมานแท้ดอกยังงามเลยอุ้ยเก็บก่อนก่อน ข่อยมาตัดขาพี่น้องโอ้ยสะอ่อนบ่ โศกหมานโศกหมานจ้าดอกแรกแหกหมานสองดอกเลย สุดยอดขาวดินจ้า พี่ดอกนึงจ้ะ มันต้องขึ้นมาแต่ว่า ดอกบ่งาม อ๋อบาน <laughs> ดอกเห็ด โอ้ยถือแมงกิน เหลือเครื่องนึงจ้ะ เสียบคือเก่านั่นล่ะว่าแต่เกียงขึ้นเนาะพี่น้องเอาเก็บไปเรื่อยๆ เก็บแต้มไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องทานหน่อยดอกนึงจ้ะเห็ดขาวดิน ดอกงามๆอีกดอกนึงจ้ะนู่นนี่หลายดอกอยู่จ้ะ เห็ดไข่หน่อยดูพี่จ้ะ เอาพอได้ตำป่นตำแจ่ว พี่ดอกนึง อีกดอกหนึงจ้ะ เห็ดขาวดิน นี่ เห็ดไข่เขียว ขาวดิน ดอกมันเถาหรือเปล่าเถาแล้วไข่เขียวอีกจ้า นั่นกำลังออกอีแม่ข่อย เห็ด ด่างแหพี่น้อง ดอกใหญ่ๆบลมทมเลย พุ่นนะ พุ่นพุ่นพุ่นทางพุ่นก็มีเว้าเป็นพี่น้อง พุ่นนะ จะดอกใหญ่ๆ พี่ พอละเด้อพอละเด้อ เห็นบ่นี่คือดีแท้จ้ะ เห็ดผึ่งเขาจีกับเห็ดผึ่ง ทหาร เกิดคู่กันมึงจ้ะ เก็บเห็ดทานก่อนพี่น้อง พอได้ไปหนึ่งจำเจียวแซ่บๆอีกบ่ค่อยงาม ดอกบ่ค่อยงามดอกมีแมงห้อยกัดตลอดเลย โอ้ยขา เห็ดทานบ่
สามดอก
สามดอกเว้อมาอันตอนนี้ ดังแฮบ่ พุ่นเพิ่นเว้ากันอยู่พี่น้องเพิ่น เห็ดทานเห็ดทาน เห็ดทานจ้า เห็ดข้าวจีนะจ๊ะพ่อใหญ่นะ นี่เขาได้เห็ดข้าวจีนะจ๊ะ เห็ดพุงกบไงข่อย <laughs> เอ้ยพูนพี่น้องเอ้ยดอกแบบใหญ่เลย เขา แล้วจักดอก
อืม
นี่เห็ดผึ่งด่างแหดอกหนึ่ง
จะเด่นใช่ไหม เอา
พี่หมูมันอยู่พี่
เอารถ
เป็นเงาเลยแต่ว่าหักดอกบัวใหญ่ ผึ่งด่างแห พ่อได้เก็บได้เลี่ยมอยู่ดอกจ้ะ ดอกเถาก็มี พี่ดอกหนึ่ง พี่น้อง โอ้ยดอกงามอยู่ดอกนี่ดอกใหญ่ดีอยู่ เพีย มีบ่พ่อใหญ่ทั้งคุณพ่อใหญ่ได้อยู่บ่พอบ่ อู้ โอ้เป็นเงาเลยพ่อใหญ่ สุดยอดเลยวะ เอ้ยนี่เด็ดดอกหนึ่งเอานี่เด้อ ดอกคือกันล่ะพ่อใหญ่ ดอกบ่ใหญ่เนาะโซนนี้เนาะ ดอกกระจุ่มกระจิ้ม กำลังออก ผลดอกผลแมงกินมันล่ะ
เอาไว้
พี่ดอกหนึ่งแม่นมีบ่แม่นบ่
บ่แม่น
แม่นโพด แม่น
เอานะ
บ่ทันเท้าดอกน้อย
ที่ดอกนึง
ๆเป็นล่ะ
สองดอก
โอ้หมาเนาะ
เอาดอก
<laughs> เอามาใส่กระตาผีนะบ่อยากได้
ให้ ทีเด็ด
ใส่ใส่ใส่ละดอกเห็ด
เอา
โอ้ยดอกฟ้าเหือน <laughs> ผมบ่เห็นดอกโอ้ยเอาเก็บเอาเก็บเอาให้มันเต็มกระตาโลดเจ้านั่นใส่ไปเก็บเบิ่ง โอ้ตาดีแฮงข่อยบ่เห็นเห็ดเลยเด้ ย่างไกลไปสามสี่ดอกแล้วนี่
เฮ็ดนี่ดอกห้าบาท
<laughs> ดอกฟ้าเหือนก็บ่เห็นดอกเดียวนี่ ตาเสือตาฟางเบิดแล้ว เห็ดเผิงด่างแห ดอกงามอยู่ได้พ่อใหญ่ ถ้าผุนเห็นบ่ พี่พี่ งามอยู่งามอยู่ เห็ดเผิงแดงเด้อพี่น้องเด้อ ดอกนี่ก็ยังกินได้อยู่ดอกแข็งดีอยู่พี่ดอกนี่ งามเลย
อืม
สองดอกบานี่เสียบซ้ำ สามดอกอยู่นี่ อีกดอกหนึงอยู่ทั้งพี่ พี่พี่พี่ อึบ เห็ดลังแหล่ เห็ดขี้หมิ่นเห็ดเพิงขี้หมิ่น หนางัวด่างงัว งามดี มือนี้ก็เป็นมือที่มานอีกมือนึงเนาะจ้ะเต็มกระตาจุ่มบุ่มอีกจ้ะพี่น้องพี่น้องได้เฮ็ดหล่นตาคือเก่าเนาะจ้ะ มือนี้กับพาพี่น้องย่างมาจนสุดการเดินทางแล้วขอบคุณหลายๆทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะจ้ะที่มาเป็นกำลังใจให้ยายกระต่ายใหญ่เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแน่นด้วยจ้ะพี่น้องถ้ามาคลิปนี้จะได้ก็ได้เอ้าเจอกันพอกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะจ้าสวัสดีค่ะไปแล้ว